เมื่อ สอง วันก่อน สาม วันก่อนนะครับ ใครที่เล่น PB อยู่เนี่ยนะครับ ก็คงจะเห็นใช่ไหมว่าในคลังแสงเนี่ยนะครับ มีไอ้เจ้าสกาตัวเนี้ยนะครับลาย PB เอ็น ซี สองพันสิบห้า นะครับ เอามาขายนะครับผม หลังจากที่เอามาขายใช่ไหมผมก็กดซื้อเลยทันทีนะครับ ตอนนั้นนะ เออ คือดูจากลายเนี่ยนะครับผมลวดลายเนี่ยมันคล้ายกับไอซีรีส์ PB ไอ ซี สองพันสิบสาม เลยนะครับผม อ่า ไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าลายกระหนกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคือมันเป็นลายเงี้ยมีความแบบ อืม น่าจะลายไทยนะครับ น่าจะนะ อ่า แต่ว่าชอบมากเลยนะครับ ดำๆทองทองเนี่ยเท่มากเลย ตัวเนี้ยนะครับผมก็ลองมาเทียบกับตัวดั้งเดิมแล้วนะครับผม อ่า ตัวเนี้ยลองเทียบกับตัวดั้งเดิมแล้ว แตกต่างกันแค่เรื่องจำนวนกระสุนเท่านั้นเองครับผม ที่เหลือก็มีแค่ความเท่นะครับ แล้วก็ความย้อมสี <laughs> แค่นั้นเองนะครับผม อ่า เดี๋ยวคลิปนี้นะครับว่าจะเอาไปเล่นให้คนดูได้ดูกันนะครับผม แล้วก็จะเอาบอมน้อยๆที่ติดมากับปืนนะครับ เดี๋ยวไปไปหยอดใส่คนในเซิร์ฟในคลิปนี้นะ เออ เดี๋ยวไปยิงใส่คนในเซิร์ฟในคลิปนี้นะฮะ อ่า โอเคครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะผม อ่า คลิปนี้ไม่พูดเยอะนะครับ รับชมโฆษณาสักครู่ แล้วเราเข้าไปดูกันเลยนะ ใช่ไหมล่ะจ๊ะ ไม่ค่อยได้เล่นปืนเกรียนแบบปืนบอมเลยว่าจะช่วงเนี้ย เออ อืม มาแอบปาดอกบัว มาแซบดอกบัวแบบนี้ นี่ ขอ ขอหน่อยนะ ขอดู ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้ย โอ้ย อะไร อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นปืนบอมแบบหยอดอะไรอย่างงี้นะ อืม ไหน ออกไปนู่น ไปนู่น เอาหนึ่ง เออ คนเข้ามาเรื่อยๆ คนเข้ามาเรื่อยๆ มา เดี๋ยวขอวอร์ม ขอซ้อมปืนตัวนี้นิดนึงนะครับ เผื่อแบบว่าไปเล่นจริงๆ เราอาจจะแบบ เราก็เล่นจริงอยู่แหละ เดี๋ยวไปเล่นวางระเบิดไง เดี๋ยวเราอาจจะเปลี่ยนฉายาเล่นอะไรอย่างงี้ เฮ้ย ธนูยังไม่ยิงเลยนี่หว่า เฮ้ย ใครมันยิงตูดวะ นี่ ข้างหน้าครับตัวหนึ่ง อืม โอ้ย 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 <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลย ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยตอนเนี้ย อืม สวย ทำดี ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยตอนเนี้ย อุ้ย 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 เฮ้ย ไม่ตายเหรอ นี่ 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 ช่วงนี้พี่มันมีแต่บอมบอม <laughs> ช่วงนี้พี่มันมีแต่บอมบอมอะครับ อุ้ย โอ้โห ว่าทีมเรามัน มันเถื่อนจังวะ ฮะ ทีมเราเถื่อนมากเลยนะครับ โอ้ดูลำบากลำบนนะกูยิงอย่างเงี้ย
Headshot.
เออ เอาเว้ย เอาละ เนี่ย มีคนทักทายมีคนทักทาย เดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นก็มีคนนี่อยู่ไหนกันหมดไหมวอร์มปืนหน่อยเหรอ โอ้โหดีเจ็ด วิ่งมาอัดหัวผมดื้อๆเลยนะปืนเนี้ยอืม
Helmet protection.
ทั้งปืนนี้ทั้งคนเนี้ยวิ่งมาอัดกันดื้อๆเลยนะ เฮ้ยโดนอีกแล้วเนี่ย ปืนบ้าปืนบอ แม่ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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  เอา เอา มันยังไง สวย หนีก่อนหนีก่อน นี่จิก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 
Double kill.
หนึ่งแดงไม่ใช่ละหนึ่งแดงฝั่งพี่ผม อ่ะฝั่งพี่โปนะเจอมาสองอ้าวแล้วชิปผ่ายแล้วจริงปะเนี่ย รีพอร์ตไปก่อนดิ จริงปะ มาดู มาเล่นแป๊บเดียวเองตาแรกด้วยตาแรกของวันด้วย <laughs> เออ อ่า อีกคนก็ถามรีวิวปืนเออตอนนี้โอ้ถึงว่าดิทำไมทีมฝั่งตรงข้ามเขาไม่ออกมาเลย
Headshot.
มึงปล่อยของใส่ทีมฝั่งตรงข้ามนี่เองที่หนึ่งโอ้ เขาคือ pro player เออนักแข่งระดับโลกนะครับ คือฉัน
Double kill.
จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังของการแข่งขันทุกอย่างนะครับ คือพวกเขาเนี่ยนะครับ
Red team win.
จริงๆแล้วเขาคือ ตัวแทนทีมประเทศไทยของเราด้วย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์มันไปไหนละถ่ายคลิปไหมเขากดแบนกันบ้านแล้วครับเอาละ มันจะมาอีกมั้ยวะถ้ามันมาอีกนี่จบเลยนะเว้ยโอเคนะครับเราก็กดต่อแล้วกันผมไม่รู้นะว่า มันจะมาอีกไหมนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นเรื่องห้องเดิมแล้วกันนะครับผมนะอืม เล่นนิดเดียวเล่นแป๊บเดียวเอง นะเจอละ เออ เดี๋ยวจะยิงอะไรก่อนดีเดี๋ยวผมจะยิงธนูก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าไอ้ปืนสกาเนี่ยไอ้ตัวบอมเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะเบากว่าธนูมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยน่าจะ ความแรงอะไรตอนนี้น่าจะพอๆกับ เอ เค บอมบ้างหรือว่าไอ้สกาเบากว่า เอ เค บอม ถ้า จะไม่ผิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
All right, let's move out.
มันต้องเริ่มด้วยธนูก่อนแล้วกันเนาะมันต้องเริ่มธนูเดี๋ยวกันแล้วกันเนาะอืม
Fire in the hole! Fire in the hole! Helmet protection.
กูเห็นกูเห็นเฮ้ย
Double kill.
เออ หนึ่งดอกทองอยู่ไหนคะมานี่สิ ฟังเสียงก่อน มาโดนตาลีซะดีๆ อยู่แถวนี้ป่าวะ ถือไว้ก่อน <laughs> ถือบอมไว้ก่อนนะครับถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้สกายยิงแล้วกันนะครับยังไงยังไงมันก็ต้องดี ดีกว่าแน่นอนนะครับดีกว่าถือระเบิดไปอัด เนี่ย ไม่งั้นเราตายไปด้วยแน่นอนแต่หน้าเราเด้งแล้วนะครับ เฮ้ย หวัดดีพี่ นี่แน
Chain killer.
่ จัดหนักจัดเต็มไปเลยจัดหนักจัดเต็มไปเลย <laughs> Mission success
Mission success. All right, let's move out. Fire in the hole. Fire in the hole.
เฮ้ยเอาจริงๆใส่ฉายามาเล่นหน่อยก็ดีนะคนดูอันนี้ผมพูดเลย มันต้องมันต้องฉายาวะ ฉายาอะไรได้นะฉายาคุมปะวะ อืม ฉายาคุมได้มั้งผมว่าต้องฉายาคุมเล่นอะไรเงี้ย แต่เราก็กระสุนเยอะซะด้วยดิ ห้าดาว เจ็บไอ้ยังห้าดาวเจ็บแล้วมั้ง อุ้ยปั๊มเลือดปั๊มเลือด เฮ้ยผมว่ากลับห้องว่ะ ระวังให้ดีนะเนี่ย เพราะว่าห้าดาวเขาเล่นทีเจ็ดและกระสุนเขาสามารถเข้าหัวเราได้ทุกเมื่อ ไปยัดไป เอ้ยไปไป อ๋อไปแล้วกลับไปแล้ว <laughs> นี่โคตรเกลียดเลยสัตว์ เกลียดชิบหาย อะดิ เดี๋ยวตายเฮ้ยเหลาแล้วบ้างน่ะ เออเออ อืมเลือดน้อยเลือดน้อย นี่มันตาลูกซองเกียนอ้าว ผมไม่ได้เล่นลูกซองอะ ผมไม่ได้เล่นลูกซองอะดิเลือกซองเกียร์ไม่ได้แล้วแม่งเล่นปืนเกียร์นะชิบหาย ผมเนี่ยมาถึงตัวผมเนี่ยแม่งเล่นปืนเกียร์แล้ว เอาให้คนเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ดีนะครับก็ดีคนเข้ามาเรื่อยๆคน คนนู้นคนนี้คนนั้นอืมที่ไม่ใช่คนเดิมๆยิบหายแล้วกู เขาวางได้นะ อุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โดนแฟงเบสไปครับ <laughs> ตามเพื่อนเลยจงเครียดแค้นข้าซะ จงเครียดแค้น ผมไม่โดนว่ะเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วไปไปไป เฮ้ยโอ้โหยกข้างๆอัปเดต เนี่ยผมว่ามันต้องคุมว่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้กระสุนมัน ไม่มีไปเลย <laughs> จะไปยอมแพ้ทีมเราอ่ะ โอ้ไม่โดน ไม่โดนนะครับไม่โดนไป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 ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นนะครับ เหลือสามคน ให้เดานะอยู่บ้านหมดเลย เฮ้ยเพื่อนอย่าดันไป กูขอร้องละอย่าดันไป โอ้โหอยู่นี่ หน้าดาว ไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้มานานผมรู้สึกว่ามันไอ้นี่มากนะมันมันดูแบบปลดปล่อยอย่างเงี้ยไม่รู้ไอ้ <laughs> เออมันมันดูแบบปลดปล่อย
Helmet protection.
โอ้โหหน้าเด้งเออ ขอบคุณที่หลบย้ายผมนะครับ สวยโห ใจเย็นๆค่อยๆเล่นเนิบๆแค่นี้ก็สบายแล้วแน่นอน กดช้าไปหน่อยเมื่อกี้
Helmet protection.
หนทางเย่นะดาวมันมันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมเขาอย่างนั้นอ่ะ ทำไมเขาต้องเล้าอ่ะคนดู
Bomb has been planted.
วางเอเอว่ะเฮ้ย
Double kill.
ไปเลยพี่กูเลยอุ้ยอุ้ยโยนยาวรัวๆอื
Bomb defused.
มดีนะไม่โยนแบบว่าตอนที่แบบยังคนยังแบบไม่หมดไงฝั่งนู้นนะไม่งั้นนี่คืออาถรรพ์แน่นอน
Mission success. Okay, let's go.
<laughs> ไป ไม่รู้ว่าจะชนะหรือจะแพ้เราต้องมาลุ้นดูนะครับเพราะดูจากการยิงของผมตอนนี้แล้วยิงไม่โดนเลยสกากูเลยยิงไม่โดน อะไรอะฮะเอเหรอ เอป่ะน่ะ โอ้เชี่ยตกใจพี่ผาย
Double kill. Headshot.
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ จริงนะผมผมรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยใส่สายยาวคุมเล่นดีแบบว่าอะไรเงี้ย ยิงกันกี่ทีกี่ทีก็ต้องยกให้ทีเจ็ดแบบแม่งน่ากลัวชิบหายเลยปืนเนี้ย <laughs> น่ากลัวชิบหายเลยปืนเนี้ย เขาไม่รีบดันนะสังเกตการเล่นเขาแล้วได้นะครับว่าแบบ คือมันแบบยังเรื่อยๆอ่ะคนดู ห้าดาวห้าดาวของแค่อะไรกูบอกว่า <laughs> คือผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่า เฮ้ย สวย หนึ่งดาว เหลือคนเดียวโอเคสวยโอ้โหสี่สี่ ถามจริง อันหนึ่งนะมีระเบิดอะไรไหมไม่มีนี่หว่า
Mission success. Okay, let's go.
โอ้โหถามจริง ตอนนี้เสมอ สี่สี่แล้วนะครับ ก็ถ้าแพ้ตอนนี้ก็แพ้เลยแม่เรามาดูกันนะครับว่าถ้าแพ้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> แต่ถ้าชนะก็ ก็ไม่แน่อาจจะมีอะไรที่แบบ ทีมเราอาจจะเกิดปาฏิหาริย์เออ แบบ ทีเจ็ดรุ่นหัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เฮ้ยดูเหมือนทีมเราตานี้ตั้งใจเล่นกันมากกันนะ ทุกคน รอฉันด้วย อยู่แถวนี้แหละไม่ต้องดันไปหรอก เฮ้ยเราฝั่งรับนะเว้ย เด้อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ดาว <laughs> เฮ้ยระวังนะเว้ยนะ อืม เอา love shot love shot ไปเลยแบบจุ๊บจุ๊บห้าดาวก่อนจุ๊บจุ๊บ ไอ้จะปัก ชนะหรือแพ้ไม่รู้แต่ที่รู้ๆแม่ง love shot ไปทีนึงกูกูยังชอบเลยเว้ย
Blue team win.
พี่อาดาวมาดูคลิปก็ พี่อย่าเพิ่งกำหมัดใส่ผมนะเว้ย <laughs> พี่พี่อย่าเพิ่งกำหมัดใส่ผมด้วย <laughs> ติดมีดได้หนึ่งตัวหนีแล้วหนีไปเออผมก็ไม่เอาคืนหรอกผมมาเอาฮาเนี่ยแล้วคลิปเนี่ย หนีเลย <laughs> เออกูยังชอบเลย ไปแล้วกูหนีอาดาว เนี่ยขอหนักๆไงเราก็เลยจัดระเบิดให้หนักๆไงตามนั้นนะเออตามนั้นนะ บอกเลยนะว่าดาวระเบิดเนี่ยมันมีเยอะแต่ดาวระเบิดเนี่ยที่แบบว่าไม่ตั้งชื่อห้องว่าโนบอมเนี่ยเล่นปืนบอมปืนเกียนได้เนี่ยมันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะคุณดูอันนี้ผมพูดจริงๆเลยเรียบร้อยครับมีคนทักทายกูดึกทีทักทายกูอย่างนี้แล้วกูไม่อยากจะเล่นของเกียนเลย <laughs> ขอระวังก่อนแล้วกัน ว่ามาเพื่อนมา
Bomb has been planted.
ไปไปไป ครับก่อนครับเออ โอเคอุ้ยชิบหายชิบหายตกใจเออ <laughs> กูตกใจจริงกันนะเมื่อกี้เฮ้ย
Mission success. All right, let's move out.
ปานีผมด้วยเอามาปานีเมื่อกี้ยังยิงไม่ตายเลย ปานีทำไมฝั่งนู้นนะต้องปานีกู ปานีผมด้วยแล้วฝั่งนู้นนะ ตอนนี้เนี่ยผมผมเปลี่ยนฉายาแล้วใส่ฉายาคุมมาแล้วแต่ว่า อุ้ยอุ้ยแต่ว่าแต่ว่าปืนนั้นมันมันไม่ไหวไม่ไหวกูสู้ไม่ไหวกูสู้ไม่ไหว น่าจะ เอช เค สี่หนึ่งเจ็ดอะเลคาโม่เมื่อกี้ชัดเลยอะ
Headshot.
โอ้โหเนี่ย เฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ย เข้ามายิงบอมนะเว้ย <laughs> เข้ามายิงบอม นะเว้
Bomb has been planted.
ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อยู่ข้างบนนี่นะมาเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงของปั๊มยาอยู่ ไม่แน่อาจจะไปแล้ว ตรงนี้เปล่า ตรงนี้เปล่านะ เฮ้ยไปไหนอ่ะ อุ้ย ไอเราก็ก้มไม่ทันด้วยไง อือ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  เอาเว้ยหมดทีมหมดตี้ เอ้ยไม่หมดว่ะเอาว่ะ โหเก้าวินกูเพิ่งเห็นคิดถึงว่าเมื่อกี้เลยอ่ะ ถ้าเล่นต่อไม่รู้ว่าแบบห้าดาวคนเมื่อกี้เขาจะเล่นกับผมต่อหรือเปล่านะ อืมแอบมาขอนุ่งๆขอหนักๆก็เถอะพี่ โอ้ย ทางซ้ายก็วิ่งมา ไปไป ไปไป ไป เดี๋ยวรอเสริมรอเสริม รอเสริม นายยิง เราตาม อุ้ย ไปดิ ไป เอาเลย ไปเลยไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย <laughs> ไปก่อนดีนะไปก่อนเลยแป๊บนึง เฮ้ยเพื่อนข้างหน้าเพื่อน เสียงวิ่งตุ๊บตับตุ๊บตับเลยได้ยินไหมเนี่ยอยู่ข้างหน้านะมาแล้วมาแล้ว เป็นไงบ้างเพื่อนกูอะ กลับมาแล้วกลับมาแล้วเพื่อนกลับมาแล้วไม่กลัวไม่กลัว <laughs> กูชอบอ่ะเพื่อนกูเนี่ยแม่งเกี่ยงกับกูเนี่ยทำไมอ่ะเพื่อนนายเปิดก่อนไม่ได้เหรอวะนายไม่เห็นปืนในมือในมือเราเลยวะ
Double kill.
อืมทำไมกูตาถั่วจังวะ
Bomb has been planted.
ไม่สังเกตอะไรเงี้ยไม่สังเกตเลยว่าเขาหลบหลังกล้องอะไรเงี้ยเออ เอาเรียบร้อยเอาเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยยืนนิ่งบ้าง อะไรบ้างเมื่อกี้โอ้โหจบกูสงสารที่หนึ่งมาตรงข้ามเลยโอ้โหคิดถึงห้องที่แล้วเลยว่ะแม่งไม่น่าเนี่ยไม่น่าย้ายห้องเลย แต่ถ้าไม่ย้ายห้องเราก็ไม่ได้เล่นแบบห้องใหม่ๆคนใหม่ๆอ่ะอืม อันนี้ผมพูดจริงนะเดินกับเพื่อนปุ๊บจบเลย ทุกอย่างโอเคเลย โอ้ยกูตกใจกูตกใจ ไปไปไป เฮ้ยนาคอสว่ะ เฮ้ยจะยิงเราดิเพื่อนกันเพื่อนกันพวกกันพวกกัน
Bomb has been planted.
วางระเบิดแต่กูวิ่งมาตรงนี้เนี่ยนะ
Headshot.
อุ๊ย ติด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  เฮ้ยข้างหน้าผมได้ยินเสียงข้างหน้าเลย
Exploded.
เกือบตายข้างหน้าหรือข้างหลังวะ
Mission success.
ใกล้ๆตัวผมอะ รู้สึกมันงุดหงิดงุดหงิดเลยเนี่ยตอนนั้นมันรู้สึกมันมันหงุดหงิดมันหงุดหงิด มันหงุดหงิด มันหงุดหงิดอืมมันหงุดหงิดแล้วมันหงุดหงิดแล้วนะตอนนี้
Double kill.
โอ้โหซ้อนกันอย่างนี้เลยเหรอวะอืมทำกับ เอฟ ซี ขนาดนี้เลยเหรอแม่ง เอฟ ซี ยิงหัวกูไม่รู้กี่รอบแล้ว
Mission success.
เออ เอฟ ซี ไม่ต้องสารไม่ต้องสารผมบ้างแหละเออยิงหัวผมไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่ก็ไม่แปลกหรอกนะผมก็วิ่งไปเขายิงหัวอยู่เรื่อยๆนะครับ แน่นอน วู้ชิบหาย Master you know เฮ้ย ไป ดีนะตัวหนูอึด
Bomb has been planted.
ไอ้เราก็สงสารทีมนู้นนะ โอ้โหที่หนึ่งยังแบกเลยอะไรเงี้ยนะครับ เออเจอปืนแยกคู่ตัวนู้นตัวนี้ไม่ไหวละทีละเจ็ด จริงทีละเจ็ด ไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วปืนบ้าปืนบอ โอ้โห โอ้โหทีเจ็ดโอ้ my god ยิงเข้าเต็มหัวเลยเอาทีเจ็ดมายิงเขาเนี่ยทำไมกูโดนยิงเองวะ โอ้ my god โอ้โห ทีมเราเนี่ยโคตรเอา นะครับเมื่อกี้เอาทีเจ็ดมาทำไมปะแม่
Red team win.
ไม่ได้ยิงหัวเขานะเขายิงหัวเรานะครับ คือแบบไม่ได้โชว์เลยนะครับผมอ่ะโอเคครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณ ทุกคนนะที่อยู่ในคลิปผมที่เขามาเล่นกับผมนะอ่ะก็สนุกสนุกขำๆนะครับผมนะหวังว่าคลิปนี้จะไม่มีใครด่ากูนะแบบว่าเฮียแม่งไม่ตั้งใจเล่นเลย หวังว่าไม่มีนะ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเจอกัน
Following the feeling. I'm conquering this fear. I'm busting through the ceiling. I'm